9กำหนดให้ p และ q เป็นจำนวนเต็ม 5x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก px ลบ12และ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2บวก p ลบ36คูณ x ลบ30ต่างก็มี x บวก q เป็นตัวประกอบ แล้วค่าของ p บวก 2q เท่ากับเท่าไหร่ อ้าว อันนี้ก็เป็นโจทย์พหุนาม มาเริ่มทำกันเลยดีไหม เขาบอกอะไรเรา เขาบอกว่าทั้งสองพหุนามนี้มี x บวก q เป็นตัวประกอบทั้งสิ้นใช่ไหม สิ่งที่เราต้องรู้ในเรื่องพหุนามคืออะไร ถ้า x ลบ a เป็นตัวประกอบ ของพหุนาม px แล้ว pa ก็ต้องเท่ากับ0ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือถ้า x ลบ a เป็นตัวประกอบของพหุนาม px แล้ว pa ก็ต้องเท่ากับ0สิ่งแรกที่เขาบอกเราคืออะไร เขาบอกว่า เนี่ย ทั้งสองพหุนามมี x บวก q เป็นตัวประกอบมาดูที่พหุนามแรก อันที่หนึ่งเขาบอก x บวก q x บวก q เป็นตัวประกอบในพหุนามนี้ถูกต้องไหม แสดงว่าเมื่อเราแทนค่า p ลบ q ก็ต้องเท่ากับ0ใช่ไหมก็แทนลบ q ไปใน x ก็ได้กลายเป็นลบ q กำลัง3ลบ8ลบ q กำลัง2บวก p ลบ q ลบ12เท่ากับ0ต่อไป สมการที่2เขาบอกสมการพหุนามมา แล้วก็บอกเหมือนเดิมว่า x บวก q เป็นตัวประกอบของอันนี้เหมือนกันใช่ปะเราก็แทน x เป็นลบ q แล้วก็จับเท่ากับ0เหมือนเดิมนี้เป็นสมการที่1 ต่อไปก็ในสมการนี้เหมือนกัน เขาก็บอกว่า x บวก q เป็น ตัวประกอบ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเรามาเนาะ เราก็แทนค่า p ลบ q ก็แทนลบ q ไปใน x ก็ได้กลายเป็นลบ q กำลัง3บวก6ลบ q กำลัง2บวก p ลบ36ลบ q ลบ30เท่ากับ0อันนี้ก็จะเป็นสมการที่2เราก็ลองจับสมการที่2มาลบสมการที่1ดู เอาสมการที่2ลบสมการที่1อันนี้สมการที่2อันนี้สมการที่1ลองเอามาลบกันดู อันนี้หายไปใช่ไหมอันนี้ก็ได้กลายเป็น 14q กำลัง2อันนี้อ่ะ กลายเป็น p ลบ36ลบ p ก็เหลือแค่ 36q ต้องไหม แล้วอันสุดท้ายเอามาลบกันก็ได้กลายเป็นลบ30บวก12ก็คือ ลบ18ว้าวได้อะไร ได้สมการดีพหุนามดีกรี2ก็แก้หาค่า q ได้หรือยังได้แล้วปะ อันนี้ก็หาร2ตลอดก่อน เราก็แยกตัวประกอบเพื่อหาค่า q เลย น้องๆได้แบบพี่ไหม เราหาได้แล้วว่าค่า q เท่ากับ3ส่วน7แล้วก็ลบ3เราจะใช้ q ตัวไหนล่ะ โจทย์บอก p และ q เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้น3ส่วน7ก็ใช้ไม่ได้ เมื่อเราหาค่า q ได้แล้วเราหาค่า p ได้หรือเปล่า หาได้ไหม หาได้เนาะ เราหาค่า p จากไหน ก็แทน q เท่ากับ -3 เข้าไปในนี้ เพื่อหาค่า p อ่ะ แทนเข้าไปเป็น -3 ลบเจอ q เท่ากับ -3 เพราะฉะนั้นลบ q ต้องเท่ากับ3ใช่ไหม เราก็ได้นี้เป็น3กำลัง3 27 8 3 9 8 72บวก p ลบ12เท่ากับ0หาค่า p 84ลบ27 84ลบ27แป๊บนึงนะ น้องคิดเลขกัน ได้กลายเป็น84ลบ27เท่ากับ57หาได้แล้วใช่ไหมว่า p เท่ากับ19เนาะ เราหาได้แล้วว่า p คือ19โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ p บวก 2q ก็แทนค่าเข้าไป p คือ19 2q q คือ-3ได้เท่ากับ13เป็นคำตอบ ข้อนี้ตอบช้อยไหน ตอบ13ช้อย4อันนี้ก็เป็นเรื่องสมการพหุนาม เขาให้สมการมา2สมการ แล้วก็บอกว่า x บวก q เป็นตัวประกอบ สิ่งที่เราต้องทำ เราต้องรู้อันนี้ว่า ถ้า x ลบ a เป็นตัวประกอบของพหุนาม px แล้ว pa จะเท่ากับ0เขาบอกว่า x บวก q เป็นตัวประกอบของไอ้สมการอันนี้ เราก็แทนลบ q เข้าไปใน x ใช่ไหม เช่นเดียวกัน อันนี้ก็แทนลบ q เข้าไปใน x เสร็จแล้วเราก็จับเราได้ออกมาเป็น2สมการ เราก็เอามันมา ลบกัน แล้วมันก็จะเหลือเป็นสมการกำลังสอง แล้วก็แยกตัวประกอบหาค่า อันนี้เราไม่เอา3ส่วน7เพราะโจทย์บอกว่าเป็นจำนวนเต็ม เราเลยไม่เอา3ส่วน7แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วเราก็หาค่า q ได้ ต่อไปก็แทนค่า q เข้าไปเราจะทำให้เราหาค่า p ได้ พอหาค่า p ได้ เรารู้ทั้งค่า q และค่า p เราก็หาค่าที่โจทย์ต้องการก็คือ p บวก 2q ได้ ข้อนี้ก็จบตอบ13ผ่านนะ